มีเครื่องดื่มยอดนิยม นะ สองชนิดนะที่เรียกว่า ขึ้นชื่อไป ทั่วโลกเลย เป็นที่นิยมของคนทุกเพศทุกวัย นั่นคือชาแล้วก็กาแฟ หลายคน ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้กินชาหรือกาแฟนี่ก็รู้สึกว่า ขาดอะไร นะไปบางอย่าง พอได้กินกาแฟแล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวา กระชุ่มกระชวย หรือว่า รู้สึกสดชื่นแจ่มใส กาแฟและชามันก็กลายเป็น เครื่องดื่มที่เรียกว่า ถูกยกระดับให้กลายเป็นศิลปะนะ ทั้งในการชง ในการดื่ม บ่งชี้ถึงรสนิยมนะของผู้คนได้ เสน่ห์ของกาแฟและชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กลิ่นหอม รสชาติเท่านั้นนะ แต่ยัง มีผลต่อ ความรู้สึกของผู้คนมีผลต่อ จิตใจหรือสมองด้วย อะไรที่ทำให้ กาแฟและชาเนี่ยมัน มีเสน่ห์ ดึงดูดใจของผู้คนเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือนะคาเฟอีน คาเฟอีนเนี่ยมันก็เป็น สารที่ ต้นไม้เนี่ยผลิตขึ้นมา หลายคนก็ มองว่าเนี่ย ชากาแฟและคาเฟอีนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นของขวัญที่ธรรมชาติ ประทานให้กับมนุษย์เลยทีเดียว เพราะถ้าโลกนี้ไม่มีชาไม่มีกาแฟนี่ชีวิตก็คงจะจืดชืดนะในความรู้สึกของหลายคน แต่น้อยคนน่าจะรู้นะว่าคาเฟอีนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมัน เป็นสารพิษนะที่ ต้นไม้หรือธรรมชาติผลิตขึ้นมา เพื่ออะไรนะเพื่อปกป้องตัวเอง ปกป้องจาก ศัตรู โดยเฉพาะแมลง คาเฟอีนเนี่ย ถ้าแมลง เสกไปมากๆนี่ก็ถึงตายได้นะ แล้วมันก็ทำให้ ต้นกาแฟต้นชานี่มีรสขม แมลงเนี่ยพอเจอรสขม เพราะฤทธิ์คาเฟอีนนี่ก็ ก็ต้องหนีไป ยิ่งกว่านั้นคาเฟอีนเนี่ยมันก็ยัง เป็นสารที่ ทำลายวัชพืชได้นะ ใบก็ดี เม็ดของมันก็ดีเนี่ยพอตกลงพื้นแล้วเนี่ย ไอ้วัชพืชจะมาขึ้น รอบๆต้นเพื่อแย่งน้ำแย่งปุ๋ย ทำไม่ได้นะ ตาย มันเป็นสารที่ มีพิษนะ ที่ช่วยในการปกป้อง ตัวเองจากศัตรู เขาเคย ให้แมลง บางชนิดเช่นแมงมุมเนี่ย กินคาเฟอีนเข้าไป ปรากฏว่ามัน เพี้ยนไปเลยนะหรือเป๋ไปเลย อาการเนี่ยไม่ปกติ เวลามันจะ ถักใยเนี่ย ใยเนี่ยมันจะดูไม่ได้เลยใยแมงมุมเนี่ย เช่น ช่องว่างระหว่างใยเนี่ย มันจะกว้างขนาดที่เรียกว่านกนี่ยังบินลอดผ่านไปได้เลย ทั้งที่ใยแมงมุมเนี่ยมันมีไว้เพื่อดักแมลง แต่พอแมงมุมเนี่ย กินคาเฟอีนเข้าไปนี่เรียกว่า ไปไม่เป็นเลยนะ เพราะมันมีผลต่อสมอง แล้วก็ทำให้มันเนี่ย มีอาการ ผิดปกติไม่ระวังตัว เป็นเหยื่อของนก นะได้ง่ายทีเดียว ก็เหมือนกับว่าคาเฟอีนเนี่ยมันเป็นอาวุธลับนะของพืชเนี่ย เพื่อที่จะจัดการกับ แมลง นะที่จะมากัดกินมัน แต่ทั้งที่มันคาเฟอีนนี่เป็นสารพิษนะที่ ต้นไม้ผลิตขึ้นมานะ แต่พอคนกินเข้าไปนี่ มันกลับกลายเป็นดีนะ คนรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา สดชื่นแจ่มใส แล้วก็หลงเสน่ห์นะ จนกระทั่งเสพติด นะกาแฟหรือชา อันนี้เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ย ถ้าหากว่าปริมาณสูงๆเนี่ย มันเป็นอันตราย แต่ถ้าปริมาณน้อยๆนี่มันก็กลายเป็นของดีได้ ทำให้ เครื่องดื่มเนี่ย มีเสน่ห์ขึ้นมา ในธรรมชาติเนี่ย ไอ้สิ่งที่เรา เห็นว่าดีเนี่ย จริงๆแล้วนี่มันก็เต็มไปด้วยโทษมากนะ หรือผู้ใหญ่นึงก็คือว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายเนี่ย ถ้าว่าปริมาณไม่มากนี่มันก็กลายเป็นของดีขึ้นมาได้ อย่างเช่นแก๊สพิษเนี่ย ที่ใช้ ฆ่าผู้คนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย เรียกว่ามัสตาร์ดแก๊สเนี่ย เข้ามาใช้นะในการ รักษามะเร็งนะ เคมีบำบัดนะ ยาที่ใช้ฆ่ามะเร็งเนี่ย เวลาทำเคมีบำบัดเนี่ยก็มาจากมัสตาร์ดแก๊สซึ่งเป็นแก๊สพิษ ถ้าในปริมาณสูงก็ฆ่าคน แต่ถ้าปริมาณน้อยก็สามารถจะรักษาชีวิตของคนได้ สารหนูก็เหมือนกันนะสารหนูเนี่ย เป็นยาพิษที่ฆ่าคนได้นะ แต่ถ้าปริมาณต่ำๆนี่ก็มาใช้รักษาโรคหลายโรคได้ โรคเกี่ยวกับ การย่อยอาหาร อาหารเป็นพิษ โรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าหรือโรคย้ำคิดย้ำทำพวกนี้ ยาที่เขาใช้เนี่ยรักษาเนี่ย มันก็มาจากสารหนู สารหนูที่ใช้ฆ่าคนเนี่ย แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีแต่โทษนะมันก็มีคุณ ถ้าหากว่าใช้ในปริมาณต่ำๆ ในโลกนี้ทุกอย่างที่ ดูเหมือนไม่ดี ที่เป็นพิษเป็นภัยเนี่ยหรือเป็นโทษเนี่ย มันก็มี ด้านดีของมันนะ เชื้อโรคนะ หลายชนิดเลยเนี่ย ที่มันทำให้คนถึงตายได้ แต่เขาก็เอาเชื้อโรคเนี่ยมาทำเป็นยา ทำเป็นวัคซีน ก็ช่วยรักษาชีวิตคนได้ งั้นถ้าเราดูให้ดีๆเนี่ย ในสิ่งที่แย่ๆเนี่ยมันก็มีดีมีคุณเหมือนกัน อันนี้เราไปถึง สิ่งที่เราเจอเจอในชีวิตประจำวันด้วย เช่นความยากลำบาก ความยากลำบากนี้ก็ไม่มีใครอยากจะ ประสบเท่าไหร่นะ แต่ว่า มันก็สามารถทำให้คนเรานี้เข้มแข็งขึ้นมาได้ ถ้าไม่ได้ลำบากถึง เช่นประเภทสาหัสนะมันก็กลับทำให้คนเราเนี่ย เข้มแข็ง รู้จักพึ่งตน หรือว่า มีความอดทน ในทางตรงข้ามเนี่ยถ้าว่าเด็กเนี่ยไม่เจอความยากลำบากเลย ก็เหมือนกับเด็กที่ ไม่เคยเจอเชื้อโรคเลยเนี่ยเด็กที่ไม่เจอไม่เคยเจอเชื้อโรคเลยเนี่ย ก็จะป่วยง่าย ป่วยด้วยโรคนานาชนิดที่ประหลาดประหลาด โรคแพ้นั่นแพ้นี่ รวมทั้งโรค นะ หูคอจมูกแปลกๆความยากลำบากก็เหมือนกันนะถ้าไม่เจอเลยเนี่ยเด็กก็อ่อนแอ ทำอะไรก็ไม่เป็นจิตใจก็ ไม่เข้มแข็ง คนเราเนี่ยถ้าเจออุปสรรคบ้างเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งความล้มเหลวเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย มีปัญญา มีทักษะ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ แล้วมันจะช่วยเสริมสร้างทัศนคตินะ ก็คือ กลายเป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลว คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเจออุปสรรคบ้างเจอความล้มเหลวบ้างเนี่ย มันทำให้ มีความเพียร ทำอะไรเนี่ยก็ไม่กลัวความล้มเหลว ไม่กลัวอุปสรรคเพราะว่า เคยเจอมาแล้วแล้วก็รู้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด นี่ทางตรงข้ามเนี่ยคนที่ประสบแต่ความสำเร็จ นะ ทำอะไรก็สำเร็จเนี่ย เด็กที่ เวลาเรียนก็ได้ที่หนึ่งตลอดหรือว่าได้อันดับต้นๆเนี่ย พอถึงวันที่สอบไม่ได้นะ โอ้เสียศูนย์มากเลย หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งเจอความล้มเหลวเจอความผิดหวัง ทำใจไม่ได้เนี่ย บางครั้งไม่ใช่เป็นความผิดหวังในเรื่องเรียนอาจจะเป็นความผิดหวังในเรื่องชีวิต เช่นอกหักแฟนทิ้ง ขณะที่เป็นนักเรียนมัธยมเนี่ย โอ้ชีวิตนี่สมหวังสำเร็จมาตลอด พอมาล้มเหลวเรื่องความรักนี่ ทำใจไม่ได้เสียศูนย์ไปเลย บางคนนี่ถึงกับซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตายหรือไม่ไม่เช่นนั้นก็ ไปคว้าปืนมายิง นะ คนที่ทำให้ตัวเองผิดหวัง ไม่ใช่แค่คู่รักอย่างเดียวอาจจะรวมถึง พ่อแม่ของคู่รักด้วย ที่ทำให้ ตัวเองผิดหวัง ทำให้ผู้หญิงปันใจออกห่างจากตัว หลายคนเนี่ย เสียศูนย์ขนาดนั้นได้เพราะว่า ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสมหวังมีแต่ความสำเร็จ ไม่เจอความล้มเหลวก็เลยขาดภูมิคุ้มกัน ความผิดหวังขาดภูมิคุ้มกัน นะ ความไม่สมหวัง หรือภูมิคุ้มกันความล้มเหลว อย่างตรงข้ามเนี่ยคนที่เคยเจอความล้มเหลวมาเนี่ย เขาก็จะไม่กลัวความล้มเหลวแล้วเพราะเขาก็รู้ว่า มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด คนประเภทนี้ก็จะเป็นประเภทที่ว่า กล้าทำอะไรแหวกแนวกล้าทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าเสี่ยง เพราะรู้ว่า แม้ล้มเหลวนะก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้ประเภทว่าฟ้า ถล่มโลกทลาย นั้นเวลาเราเจอ นะสิ่งแย่ๆเนี่ย ถ้าเราไม่มัวแต่ตีอกชกหัวคร่ำครวญ กลด่าชะตากรรมเนี่ย ลองคิดสักหน่อยนะเราจะพบว่าเรากำลังได้ของดีก็ได้ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย มี ความเข้มแข็งมีความอดทน มีประสบการณ์หรือมีปัญญาก็ได้ อย่างเด็กเนี่ยทารกเนี่ยถ้าไม่รู้จักล้มนะ มันก็จะเดินไม่เป็น ไอ้การล้มบ่อยๆเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย สามารถจะทรงตัว ให้เป็น ซึ่งช่วยให้เดินได้ คนเราเนี่ยหรือเด็กเนี่ยถ้าเรา ถูกอุ้มตลอดเวลาไม่รู้จักคำว่าล้มเนี่ย นอกจากจะไม่รู้วิธีลุกแล้วเนี่ยยังจะเดินไม่เป็น ทั้งที่เราเดินได้สบายทุกวันนี้จนกระทั่งวิ่งได้เนี่ย เป็นเพราะเราล้มมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง เหมือนกับเราเขียนหนังสือเนี่ยได้สะอาดได้สวยบรรจงเนี่ย ก็หลังจากที่เราเขียน นะไม่เป็นตัว มาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ให้ความล้มเหลวอุปสรรคเนี่ย มันก็มีข้อดีนะ มีข้อดีหลายอย่าง เช่นเดียวกับความทุกข์นะความทุกข์เนี่ย มันก็มีประโยชน์นะ ถ้าหากว่าไม่ได้ทุกข์ขนาด หนักหนาสาหัสเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย เกิดปัญญาขึ้นมาได้ ที่จริงเนี่ย คำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย ขั้นพื้นฐานเลยนะ ที่เรียกว่าอริยสัจสี่เนี่ย ข้อแรกก็คือให้เราเนี่ยรู้จักทุกข์นะ อริยสัจข้อแรกนี่คือทุกข์ นะ ทุกข์นี่มีประโยชน์นะ ถ้าเรารู้จักทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นทุกข์เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็แย่แล้ว แต่เราจะรู้จักทุกข์ได้นี่เราก็ต้องเจอทุกข์แล้วก็เผลอเป็นทุกข์ซะก่อน นะ เป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้ววันหนึ่งก็จะ รู้จักทุกข์ขึ้นมา และพอรู้จักทุกข์เนี่ยทางออกจากทุกข์เนี่ยมันก็ เกิดขึ้นได้ อาจารย์กำพลเนี่ย อาจารย์กำพลทองบุญนุ่มเนี่ยพิการตั้งแต่คอลงมา ก็เรียกว่า ทุกข์ทรมานอยู่ สิบกว่าปีจนกระทั่งพอได้ปฏิบัติธรรม ถึงจุดหนึ่งท่านบอกเนี่ย เราออกจากความทุกข์แล้ว จิตใจเราออกจากความทุกข์แล้ว ร่างกายยังพิการอยู่ กายยังทุกข์อยู่นะแต่ใจไม่ทุกข์แล้ว ก็กลายเป็น อาจารย์สอนธรรม แต่ท่านก็ถ่อมตัวนะท่านเรียกตัวเองว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรม สอนธรรมสอนให้คนเนี่ย ไม่ประมาทในชีวิต เพราะว่า ขณะที่ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยวันดีคืนดีก็อาจจะพิการก็ได้เหมือนกับท่านเนี่ยซึ่งพิการเอาตอนยี่สิบสี่ ขณะที่ชีวิตกำลังรุ่ง แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ความพิการนี้ก็สอนให้ท่าน ได้เห็นทางออกนะจากความทุกข์ คือกายป่วยกายพิการแต่ใจไม่ป่วยใจไม่พิไม่พิการนี้ทำได้ ตอนหลังท่านก็บอกเนี่ยขอบคุณความทุกข์นะ เพราะความทุกข์ทำให้รู้จักทุกข์และทำให้รู้ทางออกจากทุกข์ จะออกจากทุกข์ได้นี่ก็ต้องรู้จักทุกข์ แต่จะรู้จักทุกข์ได้ไงถ้าไม่เจอทุกข์ แต่ว่าคนส่วนใหญ่พอเจอทุกข์แล้วก็เป็นทุกข์นะ คราวนี้สิ่งที่จะช่วยทำให้เรารู้จักทุกข์ได้เนี่ย สิ่งสำคัญคือสตินะ ทีแรกคือสติต่อมาก็คือปัญญา สตินี่ทำให้ เห็นทุกข์ รู้ทุกข์ แต่ ไม่เข้าเป็นเข้าไปเป็นทุกข์นะ ซึ่งอันนี้คนที่ไม่ปฏิบัติไม่เจริญสติ จะเข้าใจยาก นะจะใช้แค่หัวคิดอย่างเดียวไม่พอ มันต้องผ่านการปฏิบัติผ่านการเจริญสติ โดยเพราะ สัมมาสติเนี่ยจะช่วยทำให้เห็น ทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ หลวงพ่อคำเขียนท่านใช้คำว่าเนี่ย เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์ และสิ่งที่จะช่วยทำให้ ความทุกข์ กลายเป็นความไม่ทุกข์ได้เนี่ยก็คือสติ เปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความไม่โกรธ หรือว่ามีแต่ความโกรธแต่ไม่มีผู้โกรธ มีแต่ ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ อันนี้ เกิดจากสติ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ย หรือสติจะทำให้เรา ประสบภาวะเช่นนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติ แต่การที่สติของเราเนี่ยจะพัฒนาจนกระทั่ง เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นผู้ทุกข์ หรือว่า เจอทุกข์แล้วเนี่ยรู้ทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์เนี่ย มันก็ต้องผ่าน หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ชอบนะ เช่นต้องเจอความหลง ไอ้ความหลงเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างเดียวนะมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน มันก็เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่ไม่ได้มีแต่โทษ แต่ว่ามีคุณด้วย นักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ยนะ จะไม่ชอบความหลง สนแต่ว่าความรู้สึกตัว จะไม่ชอบความฟุ้งซ่าน อยากได้ความสงบ นะ ไม่มีความคิดผุดขึ้นมา แต่ทั้งความหลงและความฟุ้งซ่านเนี่ย มันก็มีข้อดีนะ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ฝึก ใจของเราให้มีสติ หลงเนี่ย มันไม่เสียหายนะถ้าเห็นความหลง นะ แต่ก่อนเนี่ยพอหลงแล้วมันก็ เข้าไปในความหลงเป็นผู้หลงไปเลย แต่ว่าการที่เรามีจะมีสติเห็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ หรือว่า มีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์ จะมีสติระดับนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านจากการ เห็นความหลงก่อน จะเห็นความหลงได้ก็ต้องเจอหลงบ่อยๆปฏิบัติใหม่ๆนี่มันก็จะหลงตะพึดตะพือ รู้สึกตัวน้อยมาก แต่ความหลงนี่แหละนะที่มันจะ สอนให้ จิตเนี่ยมีสติที่ไว สอนด้วยการที่เป็นอุปกรณ์ ให้เห็นความหลง เห็นความหลงเห็นความหลง หลงไม่เป็นไรขอให้เห็นก็แล้วกัน รู้ว่าหลงรู้ว่าหลง ความคิดฟุ้งซ่านก็เหมือนกันไม่ได้เสียหาย แม้ว่า มันจะทำให้ทุกข์ ที่ทุกข์ก็เพราะอะไรเพราะหลงเข้าไปในความคิด ครูบาอาจารย์นั่นก็บอกเนี่ยทุกข์เพราะหลงทุกข์เพราะคิด นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทุกข์เพราะคิดหรอก แต่ทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิดต่างหาก ไม่ได้ทุกข์เพราะหลงนะแต่ทุกข์เพราะ ไม่เห็นความหลง แต่ถ้าเห็นความหลงเมื่อไหร่กลายเป็นของดี ออกจากทุกข์ได้ รู้ทันความคิดเห็นความคิดเมื่อไหร่นี่มันก็ออกจากทุกข์ได้ นะ นั่นที่เราปฏิบัติเนี่ย ต้องยอมนะต้องยอมเจอความหลงต้องเจอต้องยอมเจอความฟุ้งซ่าน อย่าไปปฏิเสธมัน บางคนก็พยายามที่จะ คุมจิตไม่ให้คิด เห็นความพอมีความคิดมาแล้วก็ไปกดข่มมัน เพราะเห็นว่ามันไม่ดี แต่ก็อย่างที่บอกนะสิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็มีประโยชน์ ถ้าเราใช้ให้เป็นใช้ให้ถูก มีความหลงแต่เห็นความหลงหรือรู้ว่าหลงอันนี้ดี มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเห็นมัน รู้ว่ามันมีอยู่อันนี้ มันดีทำให้ สติเราเติบโต ความโกรธก็เหมือนกันนะความโกรธ ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปมันแย่ก็ต่อเมื่อ เราไม่รู้ทันมันปล่อยให้มันครอบงำ แต่ถ้าเราเห็นมันเมื่อไหร่นะโอ้มันเป็นของดีเลย เพราะว่าทำให้เราเนี่ย สามารถจะเห็นได้หลายๆอย่างจากความโกรธ หลวงพ่อคำเขียนเคยพูดว่าเนี่ย แม้ถูกด่าก็เห็นสัจธรรมได้ ความทุกข์นี่ก็ทำให้เราเห็นสัจธรรมได้ อยู่ที่ไหนก็เห็นสัจธรรมได้ไม่ใช่ว่าต้อง มาวัดอยู่วัด ความโกรธก็สอนสัจธรรมให้ กับเรา เห็นความไม่เที่ยง หรือว่าเห็นว่า มีความโกรธ แต่ถ้าไม่หลงยึด ความโกรธไม่หลงเข้าไปในความโกรธ มันก็ทำอะไรจิตใจไม่ได้ แต่ที่เราทุกข์ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าใจมันหลงเข้าไปในความโกรธ ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบงำเผาลนใจเหมือนกับ เรากระโจนเข้าไป ในกองเพลิง ถึงแม้กองเพลิงยังมีอยู่แต่ถ้าว่าเราถอยออกมาจากห่างออกห่างจากกองเพลิง เราก็ไม่ทุกข์เราก็ไม่ร้อนยิ่งห่างเท่าไหร่ ยิ่งไม่ทุกข์ มันจะไหม้ก็ไหม้ไปแต่เราไม่ทุกข์เพราะ เราถอยออกห่างจากมันละ อะไรทำให้ใจเราเนี่ยถอยห่างจากความทุกข์หรือความโกรธ ก็คือสตินั่นแหละ และสติที่จะช่วยเราขณะนั้นได้ก็คือสติที่ เรียนรู้ จาก อารมณ์เหล่านี้แหละความโกรธความเกลียดความเครียด เห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆจนกระทั่งรู้ทันแล้วก็รู้ทางมัน พอมันแค่เกิดอาการเป็น ประกายไฟขึ้นมาในใจ เราก็รู้แล้ว แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันลุกลาม เหมือนกับสะเก็ดไฟที่ ปล่อยให้ลามไหม้กลายเป็นไฟไหม้ป่าเป็น พันๆหมื่นๆไร่ ไอ้ไฟระดับนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากสะเก็ดไฟ เล็กๆซึ่งถ้าตอนนั้นเราเห็น ได้ทันเราก็ดับมันได้ง่าย แต่เพราะเราไม่เห็นเนี่ยปล่อยให้มันลาม มันจึง กลายเป็นไฟป่าที่ ก่อความ เรียกเรียกว่าฉิบหายนะไปมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เรามองว่ามันไม่ดีไม่ดีเนี่ยนะ มันมีดีอยู่ถ้าเรารู้จักใช้ ก็เหมือนกับขยะเนี่ย ถ้ามากองไว้หน้าบ้านมันก็เหม็นแต่ถ้าไป กองไว้ในสวนโคนต้นไม้มันก็กลายเป็นปุ๋ย นะ ฉะนั้นศิลปะของการปฏิบัติคือว่า เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี นะหรือว่าหา ประโยชน์ จากสิ่งที่ไม่ดี ในทุกเนี่ยมันก็มี สิ่งดีอยู่ อยู่ที่ว่าเราจะสกัดออกมาหรือใช้ให้เป็นไหม จะพูดว่าในทุกมีสุขก็ได้ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ อันนี้ก็เป็นการบ้านนะว่าเราจะหาสุขพบได้ยังไงท่ามกลางความทุกข์ ที่จริง ครูบาอาจารย์อย่างท่านอาจารย์พุทธาก็ถึงก็บอกเลยว่า ในวัฏสงสารนะมีนิพพาน ไม่ต้องไปหานิพพานที่ไหนไปหานิพพานจากวัฏสงสารนี่แหละ โพธิ ก็ พบได้นะท่ามกลางกองกิเลส ก็เหมือนกับ ดอกบัวเนี่ย ก็เกิดขึ้นจาก โคลนตม ไม่มีโคลนตมก็ไม่มีดอกบัว